รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูอย่างไม่มีวิทยาฐานะ ประจำปีงบประมาณ 2568
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ทุกท่าน
สำหรับข้อมูลผู้ประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวนิชานันท์ร้อยตรอง ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พศ 2562 อายุราชการ 5 ปี 10 เดือน ณ โรงเรียนบ้านหนองกรด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ตามที่กคศกำหนด สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาบูรณาการ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรม BBL ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูเวรประจำวันศุกร์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน
มีการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม การเรียนการสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหาวิชา และวัยของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้
มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้
มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน
มีการอบรม พัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน
ด้านที่ 2 ด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขนักเรียน
ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้
มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาตนเอง และการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนา
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวคิดการรู้เรื่องการอ่าน เพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่านโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก ลบ ทศนิยม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่วนมากไม่ค่อยชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เพราะคิดว่าเป็นวิชาที่ยาก โดยเฉพาะโจทย์ปัญหา นักเรียนไม่สามารถอ่านโจทย์แล้วเข้าใจ และแก้ปัญหาได้ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ครูผู้สอนแก้ปัญหา โดยการนำกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด การอ่านรู้เรื่อง เพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่านโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก ลบทศนิยม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้นำแบบฝึกเรื่องการอ่านโจทย์ปัญหาการบวก ลบทศนิยม ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 10 คน มีผลพัฒนาการร้อยละ 70 เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถแก้โจทย์ปัญหาบวกลบทศนิยมได้
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ